สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บวรออนทัวร์วัดศรีประดิษฐาราม บ้านหนองบง ตำบลหนองเอี่ยน อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร นี่คือกิจกรรมวันเสาร์นั่งสาดใส่บาตรถนนสายวัฒนธรรม ประจำวันเสาร์ที่1ของทุกเดือน ซึ่งเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาเป็นเวลายาวนาน นำโดยท่านพระครูสิทธิการโกวิทเจ้าคณะตำบลหนองเอี่ยน เจ้าอาวาสวัดศรีประดิษฐาราม
ทุกปี เป็นประจำอยู่ทุกปี ฉะนั้นก็ถือว่า นะ ประชาสัมพันธ์ นะให้กับสายบุญ ออกตนญาติโยม ได้ รับรู้รับทราบ มีโทรศัพท์อยู่เด้อ นะ
ว่าตามเด้อสาธุ สาธุ สาธุ